ชายกลางของแม่มาขอว่าให้พี่ๆนักบอลที่บริษัทเลิกงานเร็วกว่าปกติได้ไหมเพราะว่าอยากเตะบอลกับพี่ๆ
แต่มันไม่สนุกเลยอะครับแม่พี่ๆเขาอ่อนให้น้อง
เดี๋ยวแม่บอกให้ลุงแบงค์มานี่หน่อย ลุงแบงค์ประชุมทีมหน่อย อย่าอ่อนให้น้องมันไม่สมศักดิ์ศรีอยากเล่นแบบจริงจัง ไป ทีม อย่าอ่อนเต็มที่ มันไม่เท่ เข้าใจไหมมันไม่เท่ ชนะมันต้องชนะแบบสมศักดิ์ศรี
ขำอ่ะชนะต้องชนะแบบมีศักดิ์ศรีอย่ามาอ่อนให้กันโถ แบบว่าหัวใจเข้มแข็งนักกีฬามากแม่เอ้ยแล้วกล้ามาขอมากเลยนะ คือมาขอให้พี่ๆที่บริษัทเนี่ยไปเล่นบอลเป็นเพื่อนในทุกๆวันทุกคนฟังไม่ผิดค่ะขอทุกวันแม่ก็อนุมัติไปเลยจ้า หุ่นดีกันทั้งบริษัทแน่นอนปกติพี่ๆก็จะเตะอยู่แล้วถ้าเกิดว่างานไม่ยุ่งมากเลิกไม่ดึก และต่อไปนี้คืออะไรคะงานยุ่งก็ต้อง มาเตะบอลอะไรอะซีนายกล้ามากนะลูก